เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเซมัสและเกม FIFA online สาม นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับ เติม เติมเงินแล้วก็แลกนะครับ หนึ่ง ไอ ดี ได้สองครั้งนะครับ ก็คือจะได้การ์ด บวกสามถึงบวกหกนะครับ สุ่ม นะ ได้สองใบ แล้วก็ การ์ด หนึ่งล้าน สามใบ แล้วก็ถ้าแลกทั้งหมดจะได้หกล้านนะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ เดี๋ยว เมื่อกี้ผมไปแลกมาแล้วนะครับ อยู่ใน ไอเทมนะครับ จะจะมาเป็นของขวัญนะครับ จะได้อันนี้นะครับสองใบนะ แล้วก็ได้ตังค์นะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งล้านสามชิ้นนะครับ ก็จะเป็น สองอันจะเป็นหกล้านนะครับ นะ เดี๋ยวเรามา เปิดกันเลยนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ กดรับก่อนนะ อยู่ไหนวะ เออ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นการ์ด สิบสี่ ที เบส ห้าสิบ นะครับ เปิดทีละอันเลยนะ โอเค อันแรกมา ต้องกรีดไหมอ่ะ ต้องกรีดไหม นะ มาครับตัวแรก อ่า ไปเท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบล้านนะครับ ต้องกรีดไหมเนี่ย คุ้มนะ ผมถือว่าคุ้มเพราะมัน อ่า เป็นการ์ดฟรี อ่า มาอีกการ์ดครับ โอเคนะครับ ถือว่าวันนี้ ฟรีนะครับ ได้มาเท่าไหร่วะ สองตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ไหนวะ ร้าน เอ่อ ไปเชี่ย โอเค ได้มาสองตัวนะครับ บวกสี่ จะบวกห้าให้เลยก็ไม่ ไม่เอาเนาะ มาบวกสี่กักกักให้เราแบบ เออ นะ ให้หัวร้อนเล่นอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้เป็น ไอ ดี ของน้องผมนะครับ ยืม ยืมมานะครับ มาเปิด ก็คือถ้า ถ้า ถ้าอยากบวกก็คือแบบ หัวร้อนกันเลยทีเดียว <laughs> ทำไมต้องบวกสี่ให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น อ่า เขาขายในตลาดกัน สามสิบล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เอ่อ เท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบสอง สิบสามล้าน ก็ถือว่าคุ้มนะ สำหรับ อ่า การ์ดฟรีนะครับ ของฟรี รวมเท่าไหร่วะ สี่สิบ สี่สิบล้านนะครับ โอเคนะ แล้วก็มีไอ อ่า แถม แถมไอ้นี่มาด้วยนะ เนี่ย นะครับ เปิดหมดเลยนะ ก็ได้ใบใบละหนึ่งล้าน อี พี นะครับ ก็จะเป็นหกล้าน ถือว่าคุ้มครับ แจกฟรี เพราะว่า อ่า ไงอะ แต้มอะไรวะ แคสเรายังอยู่ เรายังไปซื้ออย่างอื่นได้ นะครับ ใครสนใจก็ไป ไปแลกกันได้นะครับ โอเค หกล้านนะครับ แจ่ม อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ มาเปิดให้ดู โชคดีได้ สี่สิบ ล้าน โอเค ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ